ในเน็ตไปแล้ว45,000แล้วค่ะ
ออโดล่าซิลเวอร์ ครับ ครับผมตัวนี้ก็ อยู่ที่ 68,000ครับผม
อ๋อ
โอกินาวา ตระกูลโคโลคาเซีย lemon lime ตัวนี้ก็เริ่มที่ 400 500 นะฮะตัวนี้ ต้นละ 500 ครับผมโคโลคาเซียกาเกน่าออร่าวาเลเกต หรือว่าเรียกไทยเป็นหูช้างด่างเหลืองนะฮะตัวนี้ก็กำลังฮิตกัน
ราคาเท่าไหร่อะ
ครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 52,000 ครับผม นี่ฟอร์มมันจะดีกว่าถ้าดูที่ลายใบนี่ก็ตัวนี้อยู่ที่ 44,000 นะฮะ ตัวนี้
โชว์ครับ
เอามาโชว์อย่างเดียว
โชว์อย่างเดียว ตัวนี้เป็นไม้ญี่ปุ่น
พันธุ์อะไรครับ
เป็นแอสโตไฟตัม ตัวนี้เขาชื่อฮาโนคุเตน มันจะมีชื่อแต่ละลายแต่ละลายครับ ถ้าเป็นตัวเล็กก็ไล่ตั้งแต่200ครับ200ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วแต่หน้าไม้หน้าไม้ เนี่ยส้มๆนิดมากมาก
งานสะสมไม้เมืองเทิงครับผม ก็มีตั้งแต่ไม้ทั่วไป ไม้เขียวไม้ด่างนะฮะ อยากจะรวบรวม กลุ่มคนเล่นต้นไม้ ตั้งแต่กล้วยไม้ด่างหรือก็ ไม้เขียวทั่วไป ก็คือเป็นกลุ่มที่เราทำขึ้นมาให้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่นะครับ เริ่มต้นวันนี้ วันที่ 2 ถึง 3 ตุลาคมคือวันนี้กับพรุ่งนี้นะฮะให้คนที่มีต้นไม้คนที่อยากจะมาศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะอยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาชม ที่งานสะสมไม้เมืองเทิงที่นี่ได้นะครับ ที่ไร่นาทีอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับผม
ใครที่ชอบไม้ด่างไม้สีแล้วก็ สนใจบอนไซเนี่ยสามารถมา พบเจอกันได้ที่นี่นะครับ แล้วก็ ทางเราเนี่ยมีชมรมของจังหวัด ซึ่งสำหรับเด็กที่สนใจเยาวชนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปในชมรมได้นะครับ เป็นชมรมของจังหวัดเชียงราย เป็นชื่อชมรมก็คือชมรมบอนไซเชียงรายนะครับ ใครที่สนใจแบบเล่นอยู่บ้านอยู่แล้ว หรือว่า อยากจะพบปะเพื่อนๆเพื่อที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจกับการทำบอนไซเนี่ยนะครับ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาที่เพจชมรมบอนไซเชียงรายได้เลยนะครับ เรามี การให้ความรู้มีการพูดคุยสอบถาม แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำบอนไซทำไม้ประดับ แล้วก็ การจัดสวนมินิเล็กๆสวนถาดเราก็มี เพื่อนๆที่จะคอยให้ความรู้ให้คำแนะนำกันครับผม พูดไม่ค่อยเป็น